บทเดียวสั้นๆ สวดตอนล้างหน้า พุทธคุณเมตตามหานิยม น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกันทางช่องไลฟ์สาระชาแนลกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ ก่อนรับชมรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ บทเดียวสั้นๆ พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ยิ่งสวด ยิ่งมงคล ท่านผู้ฟังครับ โบราณว่าไว้ใบหน้าเป็นราศี เป็นราศีที่สำคัญของร่างกาย ชาวไทยเราจึงเชื่อกันว่าการล้างหน้าเป็นการชำระร่างกาย ส่วนที่สำคัญที่สุดตามประวัตินางสงกรานต์ธรรมบาลกุมารได้ตอบปัญหาแก่กบิลพรหมว่าตอนเช้าราศีอยู่ที่หน้ามนุษย์ตื่นขึ้นมาจึงเอาน้ำล้างหน้า ตอนเที่ยงราศีอยู่ที่อกมนุษย์จึงเอาน้ำหรือแป้งและเครื่องหอมประพรมที่อกตอนเย็นราศีอยู่ที่เท้ามนุษย์ทั้งหลายจึงเอาน้ำมาล้างเท้า ชาวไทยเราจึงเชื่อกันว่าการล้างหน้าเป็นการชำระร่างกายส่วนที่สำคัญที่สุดบทสวดมนต์ที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับสวดขณะทำความสะอาดใบหน้าและร่างกายในยามเช้า นั่นก็คือพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เพราะเชื่อกันว่าเป็นยอดแห่งพระคาถาด้านเมตตามหานิยม และช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ภาวนาทุกวัน มิตกนรก เสกน้ำล้างหน้าทุกวัน กันโรคกันภัย กันคุณไสยทั้งมวล ถ้าจะให้มีตบะเดชะ ให้ภาวนาทุกวัน เกิดสง่าราศี เป็นเมตตามหานิยม แก่คนทั้งหลาย ให้ภาวนาแล้วแผ่เมตตาให้คนทั้งปวง ใครคิดร้ายก็ต้องมีอันเป็นไป พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าให้ภาวนาว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโส วิเสเสอิอิเสเส พุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธ ปิติอิลูกขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษคุณแห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญแล้วจงเป็นมหาวิภูสิตาภรณ์ประดับด้วยมงกุฎทิพย์และเครื่องทรงแห่งพระพุทธเจ้ามหาจักรพรรดิครอบคลุมข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญท่านผู้ฟังครับพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าชาวไทยเรารู้จักกันในชื่อคาถาอิติปิโสเรือนเตี้ยพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเป็นพระคาถาที่สืบเนื่องมาจากพระพุทธศาสนามีพุทธคุณครบทุกด้านสามารถนำไปใช้ในทางกุศล ได้ทุกๆเรื่องเรียกได้ว่าเป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ครอบจักรวาลทั้งยังช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันเพศภัยหรือพยันตรายทั้งหลายอุบัติเหตุเปลี่ยนจากหนักให้เป็นเบาจากร้ายให้กลายเป็นดีป้องกันสิ่งไม่ดีทั้งหลายขับไล่เสนียดจันไร อาถรรพ์ต่างๆรวมไปถึงแก้เคล็ดปีชงเบญจเพสและราหูเสริมเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์เป็นที่รักแก่มนุษย์และเหล่าเทพเทวาทั้งหลายถ้าปรารถนาสิ่งใดให้ภาวนาคาถานี้สิบแปดคาบสิบแปดครั้งเป็นไปได้ดังใจนึกถ้าจะให้เป็นมหาจังงังให้ภาวนาคาถานี้แปดคาบเป็นมหาจังงังถ้าจะให้เป็นมหาละรวยให้ภาวนาเก้าคาบถ้าช้างม้าวัวควายสัตว์ดุร้ายทั้งหลายให้เสกหญ้าเสกของให้มันกินกลับใจอ่อนรักเรา ถ้าภูตพรายมันเข้าอยู่คน เสกข้าวให้มันกิน ออกดีนักแล อะหนึ่ง พระคาถานี้ใช้สำหรับภาวนาสักการะซึ่งพระบรมธาตุ พระพุทธปฏิมา พระเจดีย์สิ้นทั้งปวง เรื่องเล่าต่างๆที่เกิดจากอานิสงส์ของคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า อานิสงส์ของคาถานี้เป็นคาถาครอบจักรวาล โดยมีประวัติของการใช้คาถานี้มายาวนาน ส่วนใหญ่ในราชสำนัก แม้ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้ารัชกาลที่ห้า ท่านก็ทรงพระคาถานี้เป็นประจำ ดังมีปรากฏเป็นปาฏิหาริย์ ก็ครั้งที่ถูกทูตต่างประเทศนำม้าเทศตัวใหญ่ แต่เป็นม้าพยศมาท้าทายให้ท่านทรงพระองค์ได้ภาวนาพระคาถานี้ใช้เสกหญ้าให้ม้ากินก่อน ม้าตัวนั้นก็กลับกลายเป็นม้าเชื่องให้พระองค์ทรงม้าได้แต่โดยดี เรื่องนี้ทำให้รัชกาลที่หกผู้ทรงสร้างพระบรมรูปทรงม้าถวายเสด็จพ่อของท่านได้ทรงแฝงในยะแห่งกฤษดาอภินิหารนี้เพื่อเทิดทูนพระคุณท่านเอาไว้ผ่านพระบรมรูปทรงม้าที่เรากราบไหว้สักการะกันในปัจจุบัน ท่านผู้ฟังครับสำหรับเคล็ดลับในการสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าให้เป็นพุทธานุสติขณะภาวนาหลักในการภาวนาให้มีความศักดิ์สิทธิ์นั้นมีพื้นฐานมาจากจิตเป็นสำคัญหากจิตมีสมาธิสูงตั้งมั่นคาถาก็ยิ่งทรงพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นระหว่างที่ว่าคาถานี้ให้จับลมหายใจสบายๆพร้อมๆกับการภาวนาคาถาบทนี้พระคาถานั้นจะมีพุทธานุภาพมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้สวดเป็นสำคัญหากมีศีลห้าไม่ให้ขาดตกบกพร่องมันสร้างกุศลบุญบารมีอยู่ไม่ขาดแล้วสิ่งเหล่านี้ก็เหมือนกับกำแพงแก้วคอยเป็นเกราะคุ้มภัย กันภัยสิ่งเลวร้ายต่างๆที่จะย่างกรายเข้ามาหาเรา พอสวดมนต์หรือคาถานี้ก็จะช่วยเสริมบารมีเป็นเกาะกำบังให้อีกหนึ่งชั้น ช่วยให้เรารอดพ้นจากสิ่งไม่ดีต่างๆไปได้โดยปริยาย และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ฝากทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ